สวัสดีชาว FC ออนไลน์ทุกคนครับ ถ้าให้พูดถึงทีมที่เป็นมหาอำนาจแห่งวงการฟุตบอลอิตาลี ที่มีทั้งความสำเร็จและนักเตะระดับท็อปมากมาย เป็นสโมสรระดับตำนานที่อยู่คู่กับวงการฟุตบอลมากกว่า 126 ปี ก็คงหนีไม่พ้นทีมเสื้อสีขาวดำ อย่างม้าลายยูเวนตุส สโมสรที่คว้าแชมป์เกาโชเซเรียอาได้มากที่สุดนั่นเอง และคลิปในวันนี้ครับเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับนักเตะคลาสใหม่ล่าสุดอย่าง Juventus Ambassador ที่แฟนม้าลายห้ามพลาดเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งจะมีใคร และแต่ละคนน่าสนใจอย่างไรบ้าง ไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าครับ คนแรกเป็นเจ้าชายที่เป็นความภาคภูมิใจแห่งเมืองตูริน อย่าง Claudio Marchisio นี่คือกองกลางทีมชาติอิตาลีที่อยู่และเติบโตมากับระบบเยาวชนของยูเว่ตั้งแต่อายุยังน้อย และในยามที่สโมสรต้องเผชิญกับปัญหาถูกปรับตกชั้น โอกาสของเขาในการลงเล่นกับทีมชุดใหญ่ก็มาถึง จนกระทั่งฤดูกาล 2011-12 การเข้ามาของคอนเต้ก็ทำให้มาคิซิโอที่พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ได้เจอกับจังหวะ เจอกับทีมที่ลงตัว และทำให้ตัวเขาเองครับก็ช่วยให้ทีมกลับมาคว้าแชมป์ลีกได้อีกครั้ง ก่อนจะต่อยอดกวาดแชมป์เกาโช7สมัยติดต่อกัน โดยมีมาคิเป็นพลังงาน และเป็นหัวใจในแดนกลางของทีม และสำหรับในเกมครับมาคิซิโอ Juventus Ambassador มาพร้อมกับค่าพลังที่ท็อปที่สุดเมื่อเทียบกับคลาสอื่นๆ เป็นกองกลางที่มีค่าพลังด้านในที่สมดุลมากๆ ทั้งการจ่ายบอลและการวางบอลไกลที่แม่นยำสามารถสร้างสรรค์เกมได้อย่างยอดเยี่ยม แถมยังสามารถช่วยเล่นเกมรับได้ด้วย ที่สำคัญนะครับยังมีการจบสกอร์และการยิงไกลเป็นอาวุธด้วยเช่นกันใครที่เป็นแฟนคลับมิดฟิลด์หน้าหล่อในตาสวยคนนี้บอกเลยว่าคลาสนี้ต้องมีเลยครับ คนที่2ครับเป็นจอมทัพที่ได้มาฟรีแต่เป็นของดีที่ขึ้นแท่นตำนานอย่าง Andrea Pirlo ที่หากจะพูดถึงหนึ่งใน free transfer ที่คุ้มค่าที่สุดในประวัติศาสตร์ ก็คงหนีไม่พ้นปีโลที่แยกทางไม่ต่อสัญญากับมิลาน และย้ายมาสู่ตูรินในปี 2011 ซึ่งเขาก็พิสูจน์ได้เห็นนะครับว่าอายุไม่ใช่ปัญหาเลย ยังโชว์คลาสโชว์ความเหนือชั้นคุมแดนกลาง เล่นร่วมกับวีดาลและมาคิซิโอได้อย่างยอดเยี่ยม จนยูเว่ก็สามารถคว้าแชมป์ลีกได้นะครับแถมแผงกลางเซตนี้ยังพีคถึงขั้นที่ทะลุไปเข้าชิงบอลยุโรปในปี 2015 เลย เรียกได้ว่ายุคทองของยูเว่ที่กลับมาคว้าแชมป์ติดต่อกันก็เพราะมีสุดยอดกองกลางอย่างปีโลคอยอยู่เบื้องหลังและเป็นจุดเริ่มต้นเลยก็ไม่เกินจริงนัก และสำหรับในเกมครับ Andrea Pirlo Juventus Ambassador มาพร้อมกับ Weak Foot 5 ที่จะจ่ายบอลวางบอลซ้ายขวาก็ทำได้เนียบทั้งหมด แถมพลังแฝงก็ให้มาแบบจัดหนักจัดเต็ม ทั้งการช่วยให้สามารถทำเกมจ่ายบอลเปิดบอลได้สุดเหมือนกับตัวจริง แล้วก็ยังมี Finesse Shot กับค่าพลังการยิงที่ทำให้จบสกอร์ก็เป็นทีเด็ดของเขาด้วย และแน่นอนนะครับว่าทั้งค่าพลังพลังแฝงและ skill move ที่มีเนี่ยก็ช่วยให้ปีโลสามารถควบคุมบอล control บอลได้อย่างเนียนกริบถือว่าเป็นตัวที่เล่นง่าย จนแฟนม้าลายก็พลาดไม่ได้อีกคน คนที่ 3 ครับเป็นปีก meta ขวัญใจชาว FC Online อย่าง Pavel Nedvěd นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะขวัญใจแฟนม้าลายเลยก็ว่าได้ครับ เพราะแม้ว่าจะดึงมาด้วยค่าตัวมหาศาล แต่ก็เป็นคนที่โชว์ฟอร์มโหดๆออกมาให้เห็นตลอด ซึ่งที่พีคที่สุดก็คงเป็นปี 2003 ที่สามารถช่วยให้ทีมคว้าแชมป์สกูเดโตและเข้าชิงแชมเปี้ยนส์ลีกได้ น่าเสียดายที่เนตเวดไม่ได้มีส่วนร่วมในนัดชิง ก็เลยทำให้อาวุธหนักของยูเว่ขาดหาย และก็พลาดแพ้การดวลจุดโทษไป แต่ภาพรวมในปีนั้นเขาก็โดดเด่นพอที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ไปได้ โดยที่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นนักเตะคนล่าสุดที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปครองในสีเสื้อของยูเว่อยู่เลย และสำหรับในเกมครับ Pavel Nedvěd Juventus Ambassador ก็มาพร้อมกับค่าพลังที่ท็อปที่สุดเช่นกัน เป็นตัวรุกริมเส้นที่จริงๆก็เล่นได้หมดนะครับ ไม่ว่าจะยืนด้านข้าง ฝั่งซ้ายฝั่งขวา กองกลางตัวรุก หรือแม้แต่มิดฟิลด์ตัวกลางก็เล่นได้ดี เพราะสามารถทำเกมได้ทั้งสองเท้า และนี่น่าจะเป็นหนึ่งในคนที่เปิดบอลโกงที่สุดในเกมแล้วด้วย ที่สำคัญนะครับ การจบสกอร์ก็ทำได้ดี มีความคล่องตัว มีความเร็ว เรียกได้ว่าครบเครื่อง คุ้มค่าสมราคาที่เขายกให้เป็นนักเตะ meta จริงๆ และปิดท้ายด้วยหนึ่งในนักเตะที่แฟนยูเว่น่าจะรักกันมากที่สุดสำหรับ Alessandro Del Piero แม้ว่าจะไม่เชิงว่าเป็นเด็กอะคาเดมี่ แต่นะเดลก็ย้ายมาอยู่กับยูเวนตุสและเล่นบนลีกสูงสุดตั้งแต่อายุ 19 ด้วยพรสวรรค์ที่ดูจัดจ้าน จนสามารถกลายเป็นกำลังหลักของทีมได้อย่างรวดเร็ว และมีส่วนร่วมพาทีมคว้าแชมป์ได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเซเรียอา 6 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 1996 รวมไปถึงบอลถ้วยยิบย่อยอีกเพียบ เป็นนักเตะที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมายาวนานกว่า 19 ฤดูกาลในยามที่ทีมโดนปรับตกชั้นนะเดลนะบุ๊บเนตเวดเทเซเก้ก็ไม่หนีจากทีมไปไหนด้วยนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุสำคัญเลยที่แฟนยูเว่รักนักเตะระดับตำนานเหล่านี้ และสำหรับในเกมเดลเปียโร Juventus Ambassador มาพร้อมกับค่าพลังเกมรุกที่ครบเครื่องสุดๆ สามารถเป็นตัวทีเด็ดในการจบสกอร์ที่ยิงได้ดีทั้ง 2 เท้า ปั่นนอกกรอบก็โหดจนต้องกดก้าวให้เลย แถมก็ยังจับไปเป็นตัวทำเกมได้นะครับ ยืนริมเส้นเปิดบอลยืนกลางรุกก็จ่ายบอลได้ดี ใครที่เป็นแฟนบอลม้าลายและรักนะเดล บอกเลยว่าตัวนี้ของมันต้องมีครับ นอกจาก 4 คนนี้นะครับก็ยังมีนักเตะระดับท็อปจากยูเวนตุสอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเทพบุตรเปียทองคำอย่าง Roberto Baggio และคนอื่นๆ รวมแล้วทั้งหมด 14 คนในคลาส Juventus Ambassador ที่มาให้แฟนม้าลายทุกคนได้ตามล่ามาเสริมทีมกันได้แล้ววันนี้ในเกม FC Online และอย่าลืมนะครับเกมฟุตบอลเล่นบนคอมมันกว่า สนุกกว่าแน่นอน ส่วนคลิปหน้าเราจะพามาอัปเดตอะไร ก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามทุกช่องทางของ EA Sport FC Online Thailand เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปหานักเตะตำนานม้าลายมาเสริมทีมกันก่อน สวัสดีครับ